สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ป้ายแดงถอยครับ คนขับนี่จัดจริงๆเออ ดูแกถอยครับ พัฒนกิจนะครับพัฒนกิจหรือว่า พี เอ ที แพท เอส สาม เค ไอ หนึ่งศูนย์ รถตัดอ้อยป้ายแดงครับ ลมเมืองบุรีรัมย์ครับ โอ้คนขับนี่ จวดอีหลี โอ้ ดูแกตัดมุมนะพี่น้อง นี่เป็นรถตัดอ้อยป้ายแดงที่คนไทยทำ พัฒนกิจบ้านโป่งราชบุรีครับ เอ่อเท่าที่ผมรู้มานะพี่น้อง รถตัดอ้อยที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือพัฒนกิจนี่แหละครับ ค่าตัวไม่แรง สนใจนี่จัดได้เลยพี่น้อง ขมิ้นหกสูบครับความมันเร็วสามร้อยเจ็ดสิบห้าพลังม้า วี ไอ พี แอร์เย็นฉ่ำเครื่องเสียงเพราะ หลอดไฟ แอล อี ดี สิบเจ็ดตันล้อยาง ใบมีดจบแปดใบนะครับตัดเป็นสองชุด เอา พาเข้าไป เพิ่งลุยงานได้ห้าวันนะพี่น้องเออ คนเยอะนะครับ ระบบระบายความร้อนอยู่ข้างบนครับชุดหม้อน้ำไฮดรอลิก โอ้เกลียว เกลียวเก็บต้นอ้อยนี่ก็สุดยอดนะ แล้วก็ชุดตัด ตัดใบอ้อยอยู่ข้างบนยื่นออกไปบางท่านถามว่าอะไรอยู่ข้างหน้านะ ชุดตัดใบอ้อยครับกรณีอ้อยสูงๆไม่ค่อยได้ใช้ครับ อ๋อ แต่ว่าตัดอ้อยได้สะอาดดีครับ พูดง่ายๆว่าค่าตัวไม่แรงจับต้องได้จับต้องได้นะพี่น้อง ไม่ต้องไปซื้อรถเก่าพี่น้องเอ้ย ซื้อรถเก่านอกเนี่ย โอ้ยซ่อมขี้แตกขี้แตนนะครับ เอาพัฒนกิจไปใช้เลย เอาพาเข้าไป ตรงนี้เก็บตกนะครับ โอ้ สามร้อยหกสิบตั้งรับ โอ้ ยางใหญ่ต้องยางใหญ่ ยางใหญ่แต่กว้างนะ ตรงนี้อ้อยเหลือไม่เยอะครับเก็บมันจะเก็บยากหน่อย โอ้แบกอะสามหกศูนย์เนี่ย ผมชอบเขาพ่นพ่น ใบอ้อยได้ดีมากครับอ่ะ ดูข้างหน้าบ้างครับ ถือว่ารอนะพี่น้อง อัดเก็บหน่อย คนขับฝีมือครับ ผมคิดว่าใช้ห้าปีสบายๆนะ ห้าปีนี่ไม่ต้องซ่อมนะพี่น้อง ถ้ารถใหม่อย่างนี้ แล้วก็ใช้ต่ออีก สิบปีแล้วครับ อาจจะมีเปลี่ยนยาง แล้วก็อาจจะมีสายแตกบ้างธรรมดาครับ แต่เครื่องยนต์ก็จัดยาวเลย เค ไอ หนึ่งศูนย์ อ๋อผมไม่แน่ใจนะเป็นสติกเกอร์ น่าจะเป็นโรงงานครับนะ เออเนาะเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นพัฒนกิจหรือว่าเพชร เอส สาม นี่ น่าจะใช่ครับนะ อันนี้ไม่ใช่รุ่นนะ เค ไอ น่าจะโรงน้ำตาลนะครับรหัสโรงน้ำตาล รุ่นของเขาคือ เอส สาม โอ้ผมชอบครับนะ ถ้าเทียบกับหลายๆค่ายปัจจุบันในประเทศไทยนะครับในเมืองไทย ก็จะมีพัฒนกิจเนาะ ซึ่งเป็นน่าจะเป็นรถตัดอ้อยน้องใหม่ แล้วก็มีหลิวกงครับที่นำเข้ามา ส่วนเคสไม่ต้องพูดถึงเคสออสท็อปคามี คามิโก้ครับคามิโก้ก็ไม่ได้ผลิตแล้วครับนะ จะเป็นเคสโอ้เคสนี่ค่าตัว ไม่ธรรมดาครับนะ นี่ผมไปถ่ายยิ่งล้อแท็กนี่สิบสี่ล้านถ้าล้อยางก็ประมาณ สิบสองล้านนะครับ ถือว่าแพงมากถือค่าตัวแพงครับนะ อ่ะ พาเข้าไป แต่ฝีมือคนไทยครับพัฒนกิจสั่งได้ไม่แรงนะไม่แรง บอกได้เลยว่าค่าตัวนี่ไม่อยากจะเว้านะพี่น้อง ก็ลองสอบถามดู ผมดูการตัดแล้วก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ อืม แต่คนขับบอกว่าสิบล้าน สิบล้านอาจจะมีทอนเยอะครับนะ น่าจะมีทอนเป็นล้านนะพี่น้อง อ่ะ นี่ครับ เก็บอ้อยได้เยอะด้วย ชุดลำเลียงครับ โอ้ อ้อยล้มครับ เกี่ยวเก็บอ้อยได้ดีมากครับเนี่ย ก็เก็บได้เยอะนะ โอ้ มา โอ้ มีถังดับเพลิงระบบ safety ดีครับ ไฟเลี้ยวความสว่าง ได้หมดครับตัดกลางคืนก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเขาจะ ลำเลียงอ้อยใส่ ลูกพ่วง อ้อยสะอาดครับไม่มีใบเลย มีแต่ท่อนอ้อยนะครับมีแต่ท่อนอ้อยไม่มีใบอ้อยเลยนะ อ่ะ โอ้คนขับเนี่ย แอร์เย็นฉ่ำแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ปากเขาก็กว้างนะ บังเอิญว่าอ้อยไม่ค่อยสวยพี่น้อง อ่ามา โอ้ อ้อยจะล้มครับนะ ก็ปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนขับครับ แต่ว่ารถใหม่ก็ สบายสบายพี่น้อง อย่าว่าแต่ห้าปีเลยสิบปีนี่ ยังใช้ได้ครับนะ ที่เราซื้อเก่านอกก็ใช้อยู่แถวบราซิล หรือว่าใช้อยู่เมืองนอกนี่ เป็นสิบปีนะ ถึงเอามาปล่อยที่เมืองไทยครับ นั่นก็แนะนำรถใหม่เลย นิวพัฒนกิจครับ บ้านโป่งราชบุรี จัดให้ครับ หรือว่าจะสอบถามชาติเจริญทรัพย์ก็ได้ครับ อ๋อ อ้อยจะหมดแล้วพี่น้องเหลือนิดนึงครับนี่เห็นว่าต้นไม้ครับนะ อีกสักวิ่งสักสองสามรอบก็หมด ค่อยๆครับอ้อยมันล้ม อ้อยนอน เขาจะพ่น ใบอ้อยได้ดีมากครับ โอ้ สีสีส้มนะพี่น้อง สีส้มเหมือนฮิตาชินะ ไม่ได้สีแดงเหมือน สีแดงเลือดหมูนี่เลือดนกนี่จะเป็นเคสนะครับ ว่าจะได้น้ำตาลให้พี่น้องได้ได้ใช้กันนะได้ ได้อุปโภคนะครับ เออบริโภคเนาะ ไม่ไม่ใช่น้ำเนาะนี่น้ำตาลนะ จะอุปโภคได้ยังไงอ่ะผิดพลาดขออภัยเนาะผมก็ทำคลิปให้น้องได้ชมกัน ที่จริงผ่านมาครับก็ใส่เลย ผ่านมาเจอเอ๊ะทำไมรถอ้อยสวยจังคันนี้ สดมากสดมาก ที่ตั้งรับก็จะ ใช้แม่พ่วงนะครับ ก็จะแบกน่าจะได้สัก สามสี่สิบตันครับนี่เข้าโรงงานนะครับเข้าโรงงานน้ำตาล แล้วก็แปรรูปเป็นน้ำตาลทรายนะครับให้พี่น้องได้ใช้กันส่งออกทั่วโลกเหมือนกันนะ เมืองไทยเนี่ย น่าจะเป็นรองจากบราซิลนะ บราซิลนี่ น่าจะทำอ้อยอันดับหนึ่งของโลกแล้วครับ แต่ประเทศไทยน่าจะ น่าจะอยู่ใน top สิบนะ น่าจะหนึ่งในสาม เข้าโรงงานสุรินทร์ครับ อ่ะ อำเภอปราสาท อ่ะ เดี๋ยวตามไปดูอีกพี่น้อง ปล่อยแล้ว เสียงเครื่องนี่กระหึ่มมากครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck สนใจรถตัดอ้อยคนไทยทำก็ สอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง อ่ะ พัฒนกิจจัดให้ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ